วันนี้ผมจะพามาคุยกับรุ่นพี่ของผมคนหนึ่งครับ ชื่อว่าพี่เปียก พี่เปียกคือคนที่เติบโตที่ประเทศจีนและทำธุรกิจที่ประเทศจีนสำคัญกว่านั้นคือเขาได้เรียนรู้วิธีการทำ TikTok หรือโต่วอินของจีนอ่ะจนเขามาทำช่องตัวเอง แล้วมีผู้ติดตามมากมายเต็มไปหมด วันนี้อยากมาคุยกับพี่เปียกว่า ถ้าวันนี้ตลาดไทยมันเริ่มอยู่ยากมากขึ้น เรามีคนต่างประเทศมาแข่งขันกับเรามากขึ้น เราจะทำธุรกิจแบบไหน เพื่อให้เรายังมีศักยภาพในการเติบโตต่อไปได้ อยากให้ทุกคนดูคลิปนี้กันจริงๆ เพราะผมเชื่อว่ามันจะเป็นคลิปที่เปิด mindset เปิดวิธีคิดของทุกคนเลย วันนี้อย่างที่เกิดกับทุกคนครับ ผมอยู่กับพี่เปียกครับทำไมพี่เปียกอยู่ดีๆ ถึงไปข้องเกี่ยวกับการค้าขายที่เมืองจีนได้ครับ
อ่าเริ่มมาจากตอนประมาณเอ่อเกือบสิบปีที่แล้วนะครับพี่คิดว่าเอ้ยตัวพี่เองเป็นคนไทยเนาะเราก็ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศจีนมาเนี่ยเอ๊ะยังไม่เห็นสินค้าไทยมาขายเลยยังไม่เห็นสินค้าไทยมาทำตลาดที่เมืองจีนนะครับพี่ก็เลยมีความคิดว่างั้นเราน่าจะเป็นคนที่นำสินค้าดีๆนำสินค้าที่มีคุณภาพของไทยเนี่ยไปขายที่ประเทศจีนประจวบเหมาะกับตอนนั้นเนี่ยคนจีนออกมาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้นก็เลยเป็นจุดที่ทำให้พี่เริ่มนำสินค้าแล้วก็เริ่มเข้าไปคลุกคลีกับอีคอมเมิร์ซของประเทศจีน
เป็นช่วงที่มีหนังเรื่อง Lost in Thailand
ใช่ Lost in Thailand ใช่ครับ
อันนั้นคือสร้างกระแสได้จริงๆใช่ไหมครับ
โอ้เยอะมากๆทำให้คนจีนออกมาเที่ยวประเทศไทยเยอะมากๆเลย
ตอนนั้นพี่เปียกเอาอะไรไปขายครับ
Snail White ครับผมก็เป็นสกินแคร์
โอ้โห สิบสิบปีที่แล้วดังมาก แอบบอกได้ไหมครับ สร้างยอดขายรวมๆกันเท่าไหร่ครับ
ก็ต่อปีเนี่ยที่ประเทศจีนนะครับตกอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าล้าน
โอ้เราก็เลยทำให้พี่เปียกก็อยู่ที่จีนยาวเลย
ใช่ครับ
พี่เปียกเห็นอะไรกับการทำธุรกิจของคนจีนบ้าง เพราะตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามีกลุ่มทุนจีนเข้ามาที่ประเทศไทย
อืม
แพลตฟอร์มเราก็ใช้ของคนจีนอีก
ครับ
ทำไมมันถึงเป็นจีนนะครับ
คือจีนเนี่ยทุกๆคนทราบกันอยู่แล้วว่าเขาเป็นโรงงานของโลกใช่ไหมฮะสินค้าทุกๆอย่างนะเราจะผลิตอะไรเนี่ยจีนสามารถจัดการได้หมดนะครับในระยะเวลาอันรวดเร็วนะ
อี วี เดี๋ยวนี้ก็จีนหมดแล้วนะครับ
สุดยอดมากๆนะครับ
ยอดขายมอเตอร์โชว์ล่าสุด บี วาย ดี อันดับสองแล้ว
สุดยอดเลยพอย้อนกลับมาว่าเมื่อประเทศจีนเป็นโรงงานของโลกสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรในประเทศจีนเองเนี่ย แน่นอนว่ามันมีการแข่งขันกันสูงมากอยู่แล้วนะครับคือพอแข่งขันกันสูงมากเกิดอะไรขึ้นสมมติต่อพัฒนาสินค้าขึ้นมาตัวหนึ่งเฮ้ยขายดีพี่บอกพี่ก็ผลิตได้งั้นพี่ก็ทำตามขึ้นมาแต่ว่าพี่จะทำให้มันดีกว่ามันก็เลยมีสินค้าเยอะแยะมากมายแต่ประเด็นคือแล้วการบริโภคในจีนเนี่ยพอมันเริ่มอิ่มตัวทำยังไงล่ะไม่มีทางอื่นงั้นก็ต้องไปต่างประเทศสิ nature มันมาจากเรื่องของการผลิตเรื่องของ supply ที่มันเยอะมากเกินกว่าความต้องการละ
สภาพการแข่งขันที่มันล้นตลาด
ใช่มันก็ไปที่อื่นไม่ได้มันก็ต้องล้นออกมาประเทศเพื่อนบ้านนะครับแล้วจริงๆประเทศไทยก็เป็นหนึ่งประเทศที่คนจีนเล็งไว้นะเพราะว่ากำลังซื้อก็ค่อนข้างดีในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับแล้วก็มีชายแดนที่ใกล้เคียงกันเนาะขนสินค้าการขนส่งก็มาได้ง่าย
พฤติกรรมเราก็คล้ายๆกัน
ใช่ครับผมนี่คือในส่วนของสินค้าถ้าพูดถึงเรื่องของแพลตฟอร์มเราจะเห็นว่าเอ้ยทำไมประเทศไทยไม่มีแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเองรู้ไหมว่าการพัฒนาแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซขึ้นมาตัวหนึ่งเนี่ยมันใช้ dev ใช้คน นักพัฒนากันกี่คน ที่เคยได้ยินเพื่อนพี่ที่ทำงานอยู่ใน Lazada เขาเล่าให้ฟังนะเขามีทีม dev พันกว่าคนพันกว่าคนโหเขาทำออกมาได้ดีขนาดนี้แล้วอะเนาะแล้วสมมติคนไทยเราจะทำขึ้นมาโอ้โหเราจะเริ่มจากมีทุนที่ไหนมาเอาพันกว่าคนไปสู้กับเขาอะแล้วการพัฒนาตรงนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่มันไม่ใช่มีเงินก็ทำได้ สมมติเราบอกว่ามีหมื่นล้านจะพัฒนาให้ได้แบบนี้ มันก็ทำแบบเขาไม่ได้อีกเพราะว่านอกจากเทคโนโลยีที่เขามีเยอะเขายังมี Big Data อีกใช่ไหมเราเราเข้าไม่ถึง Data ที่เขาสะสมมาเป็น สิบยี่สิบ ปีอะ
เราเจอการเข้ามาของธุรกิจจีนไม่ว่าจะเป็นสินค้าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียประเทศไทยจะอยู่ตรงไหน ผู้ประกอบการไทยจะปรับตัวยังไงดีครับ
ในมุมมองของพี่พี่คิดว่าอย่างนี้ซึ่งมันเป็น mission ของพี่ด้วยนะครับเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะจับจ่ายใช้สอยสินค้าจีนเพราะว่าเอาจริงๆถ้าเรามองกันถึงตัวการผลิตจริงๆเนี่ยประเทศไทยไม่สามารถผลิตสินค้าหลายๆอย่างได้ที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันเครื่องใช้ไฟฟ้าเราไม่มีฐานการผลิตพวกนี้นะครับหรือรถยนต์ก็ตามเราอาจจะมีก็ได้นะแต่ว่าเราสู้ราคาจากบ้านเขาไม่ได้ซึ่งจริงมันไม่ได้แตกต่างจากการที่เราเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วเราไปจ้างผลิตอะใช่ไหมแต่ตอนนี้มันแค่เป็นแบรนด์เขาเองแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นสิ่งที่ผู้ประกอบการไทยควรจะทำคืออะไรเราต้องเอาผู้บริโภคมาอยู่ในมือของเรานะครับ
อืม อืม อืม
รวมถึงใครก็ตามนะที่ฟังอยู่เนาะใครก็ตามที่เป็น เค โอ แอล ใครก็ตามที่เป็น Influencer นะครับผมอยากจะขอให้ทุกคนช่วยกันเนาะเราเอาผู้บริโภคนะครับหรือว่าลูกค้าปลายทางเนี่ยอยู่ในมือของคนไทยเพราะว่าถ้าเกิดเรามองภาพรวมของ supply chain คนผลิตเจ้าของโรงงานเขามี margin เท่าไหร่เอง
ไม่เยอะ
ไม่เยอะขนส่งเอาไปอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่คนที่จะได้เปอร์เซ็นต์มากที่สุดใน supply chain ทั้งหมดสินค้าร้อยหนึ่งเนี่ยคนที่ควบคุมช่องทางการขายคนนั้นแหละเป็นคนที่ได้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งมากที่สุดคนไทยเราก็แค่เข้าไปเอาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้นก็น่าจะเพียงพอละ
อืม เราไม่สามารถห้ามการเข้ามาได้เราไม่มีศักยภาพที่จะแข่งกับเขาได้แต่เราสามารถใช้ประโยชน์จากการเข้ามาโดยเราไปเป็นหนึ่งใน supply chain ของเขา
ใช่ครับเข้าไปอยู่ใน supply chain ของเขาในส่วนที่เราทำได้ดีที่สุดนั่นก็คือการมีผู้บริโภคมีคนที่เชื่อใจเรามีคนที่รักเราตรงนั้นแหละเป็นสิ่งที่พี่คิดว่าสำคัญมากๆ
ฉะนั้นบางครั้งเราอาจจะไม่ได้สร้างแบรนด์สินค้าแต่เราสร้างแบรนด์ตัวเราเอง
ใช่
เราสร้างแบรนด์บริษัทของเราที่เราสามารถเอาสินค้าอื่นมามาขายเข้าไปหาลูกค้าคนไทยได้
ครับ ครับ ใช่ซึ่งพี่มองว่ามันก็เป็นโมเดลธุรกิจที่ปัจจุบันเนี้ยก็หลายๆคนก็ทำอ่ะอย่างพี่ยกตัวอย่างเนอะอย่างเช่นพี่จิ๊บเนี่ย เจ ไอ บี ใช่ไหมเขาคอมพิวเตอร์ของเขาก็ไม่ใช่เขาผลิตเองนี่ก็ลักษณะเดียวกันคือตัวเราเองต่างหากที่เราสร้างความเชื่อถือให้กับผู้บริโภคนะครับนั่นก็คือธุรกิจแบบหนึ่งครับ
ครับ เขาไม่ได้ ซึ่งการที่จะทำแบบนั้นได้แน่นอนแหละโซเชียลมีเดียเข้ามามีผล
อ่าแน่นอนครับผมเพราะว่ามันใช้ต้นทุนที่ถูกที่สุดใช้เวลาที่สั้นที่สุดเราสามารถทำสิ่งแบบนี้ได้
พิมรี่พายก็เป็นหนึ่งพิสูจน์ตอนนี้
ครับ
บังฮาซัน
อ่า
ที่เขาไม่ได้มีสินค้าของเขาเองเลย
ครับ
จนสุดท้ายเขาสามารถขายและสร้างยอดขายเป็นพันล้าน อ่ะนี่คืออย่างแรกมี channel ของตัวเอง แล้วในมุมของคนที่ผลิตสินค้าอยู่แล้วมีแบรนด์ของตัวเองอยู่แล้วอะครับเราจะไปแข่งกับสินค้าที่ของราคาถูกจากจีนเราจะทำยังไง
คือเราต้องมองก่อนว่าเป็นสินค้าอะไร คือถ้าเกิดเป็นสินค้านวัตกรรมหรือสินค้าที่เราก็เอาจริงมีแบรนด์แต่ว่าก็สั่งผลิตจากจีนเองเนี่ยที่ต้องบอกตรงๆว่าก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมองกลับมาเรื่องความเชื่อใจของลูกค้ามากกว่าเรื่องการบริการ อันนั้นเนี่ยพี่เชื่อว่าก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คนไทยเราก็ยังทำได้ดี
ฉะนั้นถ้าเกิดเรามีสินค้านอกจากสร้างแบรนด์ที่เราต้องทำอยู่แล้วเลยแหละคือการดูแลลูกค้าของเราเองที่เราอาจจะดูแลได้มากกว่าคนอื่นที่เข้ามาขายของกับคนไทย
ครับ อ่า ครับผม
มีข้อไหนอีกไหมครับ
พี่มองว่าอีกอย่างหนึ่งนะตะกี้นี้ที่ต่อพูดว่าเอ้ยจีนแพลตฟอร์มเขามาถึงประเทศไทยจริงๆไม่ใช่แค่ประเทศไทยไปทั่วโลกแล้วเราก็ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นได้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เป้าหมายของตัว Alibaba ใช่ไหมคือ Alibaba เนี่ยเขามีบริษัทในเครือหลายอันเนอะเถาเป่าซึ่งเป็นอีคอมเมิร์ซในประเทศจีนนะมี Lazada ซึ่งเป็นอีคอมเมิร์ซใน Southeast Asia นะครับแล้วเขาก็ยังมี AliExpress รวมถึง Alibaba ด้วยอย่างตัว AliExpress เนี่ยนะครับจริงๆ positioning ของเขาเขาพยายามอยากจะไปแข่งกับ Amazon ซึ่งพี่เชื่อว่าเขาจะทุ่มงบเขาจะทุ่มอะไรเหมือนกับที่เขาทำกับ Lazada เพื่อให้มันกระจายไปที่อื่นได้เราสามารถนะหลายๆคนที่มีสินค้าของของเราเองเนี่ยใช่ไหมเราเคยคิดหรือเปล่าว่าสินค้าของเราไม่ได้จำเป็นต้องขายในประเทศไทยอย่างเดียวนี่ถ้าเกิด AliExpress มันไปได้ทั่วโลกเราก็สามารถขายคู่ไปกับเขาได้เดี๋ยวเขาช่วยเราทำตลาดเขาช่วยเราดันแพลตฟอร์มของเรา
มันจะเป็นการคิดเกินตัวไปไหมครับพี่เปียกว่าประเทศไทยเรายังตีตลาดของเราเองไม่ได้เลยจะต้องไปตีตลาดข้างนอกแล้วเหรอ
คือพี่มองว่าหลายๆอย่างนะที่เราอาจจะมองข้ามเราอาจจะมองเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าฝรั่งหรือว่าคนต่างชาติเขาอาจจะมองเป็นเรื่องแบบเฮ้ยอันนี้มันพิเศษอันนี้มันแปลกใหม่ก็ได้ทั้งๆที่เราอาจจะไม่ได้ต้องทำการตลาดมากเลยนะครับ
ตัวอย่างเช่นเกงมวยไทยสมัยก่อนหรือกางเกงลายช้างคนไทยไม่มีใครใส่นะครับแต่มันกลายเป็นสินค้าขายดีที่คนต่างชาติมาแล้วต้องมาซื้อ
เออ เออ ใช่ฝรั่ง ครับ
ซึ่งจริงๆบางทีเราไม่ต้องรอให้เขามาซื้อเรา
ครับ
เราเอาไปขายเขาผ่านแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้เลย
อืมใส่ความดีไซน์ที่พิเศษขึ้นให้มันมีความแตกต่างจากสิ่งที่อ่ะกางเกงลายช้างที่มันขายอยู่ตามบ้านเรานะครับ
ผมเห็นว่าพี่เปียกเพิ่งบินไปที่ประเทศจีนไปอาลีบาบาไปทริปมามันเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเพราะว่าเห็นว่าวันนั้นไปกับนักธุรกิจไทยเยอะมาก
ครับครับอืม โอ้ต้อง ใช่ครับประมาณห้าสิบคน
ทริปนี้มันเริ่มได้ไงอ่ะ
สี่ห้าสิบ คนนะครับก็จริงๆทริปนี้เป็นทริปที่พี่จัดกับคุณนพพงศธรเป็นทริปที่นพก็มีวันหนึ่งคุยกับพี่ว่าเฮ้ยพี่เปียกเนี่ยจีนตอนนี้เปิดละอยากไปเรียนรู้จากที่เมืองจีนบ้างจังนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่สร้างทริปนี้ขึ้นมาคอนเซปต์ก็คือเราอยากจะไปดูทั้งแพลตฟอร์มเราอยากจะไปดูทั้งสตาร์ทอัพเราอยากจะไปดูบริษัททั้งเล็กทั้งใหญ่มีระดับตั้งแต่หมื่นล้านพันล้านร้อยล้านมีหมดสิ่งที่ได้เห็นสองอย่างหลักๆแล้วกันคนจีนใส่ใจเรื่องของ
ครับ
อาร์ แอนด์ ดี มากๆ แล้วการที่เขาทำ อาร์ แอนด์ ดี ตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ทำแบบสเปะสปะ เขาทำ based on data ในมุมของแพลตฟอร์มที่เราไปดูเนี่ยคือประทับใจมาก ๆ อย่างหนึ่งก็คือที่ไปดู Alibaba เขาฉายภาพให้เราเห็นว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เขาแบ่งกลุ่มธุรกิจของเขาเป็นยังไงบ้าง เรื่องของอีคอมเมิร์ซนะครับมีในมุมของเรื่องโลจิสติกในเรื่องของการเงิน
อืม
ในเรื่องของเทคโนโลยี ซึ่งต้องบอกเลยว่าเขาพร้อมที่จะกระจายไปทั่วโลกนะตอนนี้อย่างพี่ยกตัวอย่างอย่างเช่น Alibaba Cloud เอง
ครับ
ตอนนี้คืออันดับ สอง ของโลกแล้วนะ แล้วเขาก็พร้อมที่จะไปบุกตลาดฝั่งโซนอเมริกายุโรปนะ นี่คือเรื่องหนึ่งนะที่อาจจะไกลตัวเรา แต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพี่คิดว่าเป็น benefit กับคนไทย ก็คือเรื่องของแพลตฟอร์มตะกี้นี้พี่มีพูดถึงเรื่อง AliExpress ใช่ไหมฮะ
ครับ
เขาก็เล็งว่าเจ้า Amazon เนี่ยจะเป็นคู่แข่งของเขา เขาก็อยากจะพัฒนานะสินค้าจีนนะไปทั่วโลกด้วยเหมือนกัน ซึ่งจริงแพลตฟอร์มนี้มันเป็นแพลตฟอร์มเปิดเนาะเราก็สามารถเอาสินค้าไทยขึ้นไปอยู่ใน AliExpress ได้เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขากำลังทำอยู่นะครับก็คือการทำเรื่องโลจิสติกซึ่งอันเนี้ยน่ากลัวมากนะ เป้าหมายของเขาคือจากจีนไปทั่วโลกนะครับจะใช้เวลาไม่เกิน ห้า วันนะมันก็เป็นประโยชน์กับสินค้าที่มาจากประเทศไทยด้วยเหมือนกัน มันไม่ใช่แค่จีนส่งไปได้อย่างเดียว พอเขา build infrastructure นี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถส่งของไปควบคู่กับแพลตฟอร์มที่เขาจะขยายไปได้ด้วย อืม
ผมเคยไปได้ยินคนที่ขายของในอาลีบาบาที่ขายไปต่างประเทศเขาบอกว่าสิ่งที่มันต่างจากแพลตฟอร์มอื่นคือเขามีเหมือนผู้ช่วยส่วนตัว
ใช่
ของเราเองอ่ะมันจะเหมือนมันจะเหมือนมี tier มั้งครับผมผมจำไม่ผิดเหมือนเป็นค่าสมาชิกรายปีหรือรายครั้งเนี่ยที่เขาจะมา
ครับ อืม
advice ช่วยเราว่า packaging ต้องเป็นยังไง
อืม
ของจะเข้าประเทศนี้ต้องปรับตัวยังไงตั้งราคาแบบไหนเรียกว่าเหมือนเป็น
อ่า ครับ
personal assistant ที่เข้าใจตลาดโลกอยู่
ครับ อืม ครับ
ซึ่งแพลตฟอร์มอื่นไม่มี
ไม่มี ถ้าเกิดใครขายของอยู่บน Amazon ก็น่าจะรู้อะก็คือต้องไปศึกษาเองทำทุกอย่างเองหมดใช่ไหมแต่ว่านี่คือสิ่งที่จีนเขาทำ
ฉะนั้นจริงๆถ้าเรามองมุมกลับกันเนี่ยแทนที่จะต้องมานั่งกลัวมานั่งกังวลว่าโอ้โหกลุ่มทุนจีนมากินตลาดไทยแน่นอนทำไมเราไม่อาศัยศักยภาพที่เขามีและ infrastructure ที่เขาวางอยู่แล้วเอาธุรกิจของเราเอา
ครับ อืม
product ของเราที่เรามั่นใจว่าเราทำได้ดีอะออกไปตีตลาดโลก
ใช่ใช่อีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากจะฝากเอาไว้นะครับทุนจีนที่เข้ามาในประเทศไทยอะเนาะเรามองว่าโอ้ทุนจีนเข้ามาแย่งการทำธุรกิจ แต่ว่ามันก็เกิดการจับจ่ายใช้สอยในประเทศไทยเหมือนกันนะแล้วพี่เชื่อว่านี่แหละจะเป็นประกายอันใหม่ที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นด้วยนะเพราะว่าจีนที่เข้ามาถ้าไปดูตัวเลขนะจากทาง บี โอ ไอ เนี่ยอันนี้พี่บอกตัวเลขก่อนโควิดนะครับคือทุนจีนเข้ามาแบบลงทุนผ่าน บี โอ ไอ นะ สองถึงสาม แสนล้านนะเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นหรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยมันอยู่ระดับหมื่นล้านเองนะแล้วพี่เชื่อว่าถ้าไม่ได้ผ่าน บี โอ ไอ ก็ยังมีอีกเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำนะแล้วตอนนี้จีนเริ่มกลับมาละคือเงินทุนเหล่านี้แหละมันจะสามารถช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ด้วย อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องระลึกไว้ด้วยนะครับสินค้าตัวไหนที่ขายดี เดี๋ยวคนจีนจะทำเองได้อ่าอันนี้ต้องต้องเข้าใจตรงนี้นะเพราะฉะนั้นอยากจะฝากไว้ว่าเวลาเราพัฒนาสินค้าเนี่ยอย่าทำแค่เป็น
อ่านี่
raw mat แล้วก็มาทำอะไรนิดหน่อยใส่แพคเกจจิ้งแล้วขายเลย มันต้องมีนวัตกรรมหรือว่าต้องมีการปรุงแต่งต้องมี อาร์ แอนด์ ดี ใส่เข้าไปด้วย
เพื่อให้มันยังเป็นสูตรลับหรือเป็นสิ่งที่คนจะมาแข่งกับเราแล้วแข่งยาก
ใช่
ตอนคิดอะยากหน่อยเหนื่อยหน่อย แต่เมื่อไหร่ที่มันออกไปขายทั่วโลกเราจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่า
ครับ
เพราะว่าเวลาเราทำธุรกิจสิ่งที่ต้องทำก็คือสร้างกำแพงการแข่งขันขึ้นมา
ครับ
ฉะนั้นก็ผมว่าจริงๆก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ดีครับทำธุรกิจต่อให้จะใช้แพลตฟอร์มส่งออกได้ แต่เราก็ต้องมีท่าไม้ตายของเราเองไว้ด้วยเหมือนกัน
ใช่
ขอบคุณพี่เปียกครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ก็จากที่ได้คุยกับพี่เปียกอะครับ เราก็คงรู้กันแล้วนะว่ามันคงห้ามไม่ได้หรอกที่ธุรกิจจากจีนมันจะเข้ามาในเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถยนต์เรื่องการค้าขายอะไรทั้งหลาย แต่สิ่งที่เราลองทำถ้าเราไม่สามารถไปสู้กับเขาได้ทำไมเราไม่เรียนรู้โน้ตฮาวจากเขาเพื่อเอามาพัฒนาและต่อยอดธุรกิจเราเพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของเราให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น และอีกส่วนหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือ แทนที่เราจะมองตลาดในประเทศอย่างเดียวเนี่ยการส่งออกมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้น มันมีแพลตฟอร์มอย่างอาลีบาบาเข้ามาช่วย มันจะทำให้เราสามารถหาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ เข้ามาให้กับธุรกิจเราได้ วันนี้ที่เราชวนพี่เปียกมานั่งคุยก็เพราะว่าเรากำลังจะมีการจัดทริปขึ้นมาชื่อว่า Alibaba Dream Trip เราจะพาผู้ประกอบการทุกคนไม่ใช่เฉพาะธุรกิจอาหารนะ ธุรกิจอะไรก็ได้ ไปที่ประเทศจีน ไปดูงานที่อาลีบาบาเมืองหางโจวเลย เราจะพาไปเรียนรู้จากเจ้าของแพลตฟอร์มอาลีบาบากัน วันที่ ห้าถึงแปด มีนาคมนี้ก็คือ สี่ วัน สาม คืน เราไม่ได้ไปเที่ยวนะครับ ฉะนั้นใครที่ตั้งใจอยากไปเที่ยวทริปนี้คงไม่เหมาะ แต่ถ้าใครอยากเรียนรู้ธุรกิจ ใครอยากพัฒนาตัวเอง และเรียนกับเจ้าของแพลตฟอร์ม มีทั้งหมด เก้า คลาส สิบ วิทยากร เอาง่ายๆ ไปเพื่อเรียนหนังสือไปดู Alibaba Headquarter ที่หางโจวทริปเนี่ยผมว่าเหมาะ ราคาทั้งหมดทริปการเรียนอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน บาท แต่ถ้าสมัครภายใน สิบ คนแรก แปดหมื่นแปดพัน เหมือนเดิม แต่ไปได้ สอง คน เอาง่ายๆ คือ หนึ่ง ฟรี หนึ่งอะเหลือคนละ สี่หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น แต่ไม่รวมตั๋วเครื่องบินนะ ซึ่งตั๋วเครื่องบินปัจจุบันมันไม่ได้แพงเหมือนเดิมแล้ว ราคาตั๋วเครื่องบินมันถูกมาก และผมอะผมจะไปเรียนด้วย เพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่า เออ ถ้าเราจะต้องทำธุรกิจโดยที่เราจะต้องมองไปที่ตลาดต่างประเทศเป็นหลัก เพราะกำลังซื้อในประเทศมันเริ่มหายไปเนี่ย เราจะต้องทำยังไง เราจะต้องมีวิธียังไง แล้วก็เขาบอกว่าไอ้ทริปเนี่ย แปดหมื่นแปดพัน เนี่ยได้ไปเรียนเก้าคลาสธุรกิจ มีประกาศนียบัตรให้ แล้วก็มีสิทธิพิเศษต่างๆ มูลค่ากว่า สองแสนแปดหมื่น บาท แต่เราเสียแค่ แปดหมื่นแปดพัน เท่านั้น แล้วถ้าเกิดรีบสมัครเนี่ยก็เหลือแค่ สี่หมื่นสี่พัน บาท อย่าลืมนะไปวันที่ ห้าถึงแปด มีนาคมนี้ ผมไปด้วย เพราะผมอยากไปถ่ายคลิปให้ทุกคนมาดูกันว่าเป็นยังไง แต่ดูในคลิปไม่สู้กับไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง ให้คิดว่าครั้งเนี้ยคือการลงทุนเรียนรู้ เพื่อเราจะต่อยอดไปหารายได้หลักแสนหลักล้านต่อไปในอนาคต ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง แล้วก็กดสมัครกันเข้ามา หรือใครมีข้อสงสัยอะไร ก็จะแปะเบอร์ติดต่อไว้ก็โทรไปพูดคุยสอบถามกันได้ ซึ่งถ้าใครอยากไปเจอผม ใครอยากไปเรียนรู้กับผม ก็เจอกันในทริปนี้ครับกับ Alibaba Dream Trip